ตกปลาก่อนแล้วกัน ใช้เบ็ดอันใหม่ ไม่มีอะไรทำจับปลาเล่นก่อน
ออกไปแล้วบ้าน
เฮ้ยฉลาม ฉลามไม่กินเบ็ด เฮ้ยเนี่ยได้ปลาอะไรมาไม่รู้นะ อ๋อปลาทูน่า
หาเชือกเชือกมา
<laughs> ขึ้นไปทำอะไร <laughs> เฮ้ยตกน้ำ เอ๊ะขึ้นมาทำอะไร ขึ้นไปทำอะไร
ตีบ้านสร้างบ้านต่อ
อ๋อ สร้างบ้าน ตกปลาก่อน ตกปลาชิวๆ เฮ้ยเสียงเครื่องบินอะไรอะ เสียงเครื่องบินอะ
เรือ
เสียงอะไรวะ
เรือเอมี่
เสียงเครื่องอะไรอะ ได้ยินไหม
เออ ไม่ได้ยิน มันมีเรือวิ่งผ่านนะเหมือนเป็นเนี่ยเหมือนเป็นแพคนอื่นแม่งขับชิ่วเลย
เออเสียงเครื่องเครื่องยนต์นะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมไอ้ค้าง
เก็บของก่อนแล้วกัน
อ๋อกระตุกกระตุก แม่งแป๊บเดียวเองเครื่อง
มีปลาย่างไหมเนี่ยเหมือนจะหิว เฮ้ยไม่มีในกระเป๋าไม่มี
มี ใน ในนี่ไงในหลังข้างเตียงนอนพี่ดาว
ลองกินปักเป้าไหม
เลือดลดตาย <laughs> ปักเป้าย่าง เนี่ยเนี่ยหลังเนี่ยมีปลาอยู่ มันมีผงอะไรนะไม่รู้เก็บไว้ ไม่รู้มันคืออะไร
น่าจะไปคาบอะไร
มีโปเตโต้ด้วย
หาปลาย่างก่อน
เอกเอกเรียงของไว้อยู่อย่างเงี้ย
ลองกินนี้เป็นไงวะ
เป้าอะ
เฮ้ย
<laughs> เป็นนอน ไอ้ตรงนี้ตะปู เออเอกขาไปนี่มา
มันไม่ให้กินว่ะ
อะไรอะ
ปักเป้ามันกินไม่ได้
นี่นี่ไอ้นี่คืออะไรไม่รู้
ตู้ปลา
ใช่
<laughs> ใช่ตู้ปลาเนี่ย
เห็นมีปลาเอาปลามาปล่อยได้
แล้วมันเอาไว้ทำอะไรปักเป้า
เออถือปลามาปล่อยก็ได้
เฮ้ยลองลองเอาทูน่ามาย่างดิ
ปลาปลาปลา อ๋อสองร้อยปี
ย่างปลาทูน่าก่อน
เอาปลามาใส่ด้วยนะ
ตัวเบลอเลย
ปลาใส่ยังไม่ได้
ปักเป้าก็กินไม่ได้
เดี๋ยวทำไปนี่ดีกว่า วาง สองข้าง ไปฝั่งนี้น้ำฝั่งนี้ทำอาหาร
ทำอะไรนะ
เออฝั่งนี้เป็นที่ทำอาหารที่ย่าง
อ๋อทำเป็นโซนนะนะ
อืม เดี๋ยวทุบตรงนี้ออกให้หมดโอ้ยฝนตก
เออแม่งมืดตื้อๆเลยเนี่ยพายุเข้า
ฝนตก
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยทำมันขึ้นอะไรเต็มเลยเนี่ย
ทุบทิ้ง
เฮ้ยทำดีว่ะแบบใหม่มีฝนตกด้วยว่ะ
ตั้งไม่ถูกเลยตอนนี้
ไม่มีน้ำมาขอน้ำหน่อย
น้ำ นี่นี่เป็นที่ปลาไอ้ที่ต้มกัน
หาน้ำฟรีก่อน <laughs> หาน้ำฟรีกิน
โอ้ยร้อนร้อน
ตากฝนจะไม่สบายไหมเนี่ย
อุ้ยอุ้ยบ้าจมน้ำ
เฮ้ยฉลาม มันมันขึ้นแจ้งเตือนอ๋อ
นี่ไอ้เอกลงน้ำมาดิ เออลงน้ำมันจะแจ้งเตือน
ฉลามกัด
ฝนตกแรงเลย ตกน้ำเยอะ ไม่ฉลามมาแล้ว
กรองน้ำหน่อยแล้วกัน
ไม่ฉลามมา
เฮ้ยมันกัดไอ้นี่เดี๋ยว
เออ เหรอ
กรองน้ำอยู่เฮ้ย เฮ้ยมันขึ้นอะไรเต็มเลย
เออ
แทงแทง
เออเอออะไรนะ มันมาไม่ทัน
ของเอกขึ้นไหม
ขึ้นขึ้นเต็มหน้าจอเลย
นอกไฟดับอ่ะ ย่างปลายังไม่เสร็จเลย
ฝนตก
เรียบร้อยไฟดับ
ฝนมันตกเลย
อันนี้ก็ต้มน้ำไม่ได้ดิ
มันย่างข้างในไม่ได้
ไม่ได้เปียกไม่มีหลังคา
ข้างในเอาเตามาตั้งข้างในก็ไม่ได้
ที่นอนเปียกไหมเนี่ยหรือว่าเราจะนอนให้ฝนหยุด
นอนก็
ลองนอนไหม
บอกว่าลองดูชีวิตอะไรไม่รู้
เออฝนหยุดแล้วไหม
เอกยังตกอยู่เลย
ใช่อ่ะ
เครื่องเอกยังฝนตกอยู่เลย
เก็บกอง เอ้เรือนี้มันใช้ยังไงวะ
เครื่องเอกไม่ฝนตกอยู่เลย
Need to drop มันต้อง
มันให้วางอะไรหรือเปล่า
ใช่มันต้องวางอะไรสักอย่าง
ไม่ทำไมคราฟไม่ได้ ทำไมคราฟเขียวไม่ได้อ๋อ
เรือยังกับเครื่องบิน
ต่อเต็ม <laughs> กระเป๋าเต็ม
เดี๋ยวดูค้อนนี่มีอะไรให้สร้างมั่ง
ของ
โอ้ มีที่ปาเป้า
ของเต็ม
อันนี้อะไรเตาบาร์บีคิวเอาไว้ทำอะไรเนี่ย
ย่าง
ลองไหม
เอกก็จะสร้างอยู่
มาตั้งตรงไหนดีวะ
อุ้ยสามเมตร
ตั้งดาดฟ้าปะล่ะ
อืม <laughs> ย่างข้างบน
<laughs> ย่างบาร์บีคิว
ไม่ใช่เยอะ ของอย่างเต็ม
หรือว่าจะกั้นกำแพงเอาตั้งตรงนี้แล้วกัน ริมน้ำ
อย่ามาตั้งโซนนี้วะเดี๋ยวทุบนี่ตั้งอันนี้ก่อน มาตั้งตรงนี้
มันย้ายได้ไหม
ไม่ได้ทุบทิ้งอย่างเดียว อ๋อขาดเชือก เอาเชือก
ไม่ตั้งเนี่ย
อ่ะค้างอ๋อค้างค้าง เฮ้ยเกมค้าง ค้าง
ตั้งตรงนี้ก่อนแล้วกัน
ค้างแล้ว มาละมาละ
เอาไว้ทำอะไรลองใส่ไม้ดิ เฮ้ยได้โย
เอาเชือก เอาเชือกมาเก้าอัน
ลองเอาปลาไปย่าง ปั๊บเขาให้ อ๋อมันย่างได้หลายตัวเนี่ยเตาใหญ่อะ
อืม
สบายเลย เติมฟืนครับ ย่างได้สามตัว
ต้องคราฟไอ้นี่
เฮ้ยเหมือนจะวางผิดฝั่ง
อืมวาง
แก้ไขได้ไหม
ไม่รู้มันแน่นยังไงมันย้ายยังไง
ไม่น่าได้ อ๋อไอ้นี่ปะขวานปะ
ผ่านมันทุบทิ้งเลย
ใช่เหรอ
<laughs> ไม่ได้ผงอะไรมาเยอะ
ไม่ไม้ไม้เก็บไม้ก่อน เอ้า
อุ้ย
เกือบไปข้างใต้แล้ว
เกี่ยวไม่โดน อุ้ยเกี่ยว
นี่ย่าง
เกี่ยวไม่โดน
ย่างปลาต่อให้เสร็จ
ปลาในกองมีไม่ได้เอามาย่าง ทีเพียบเลย
ใส่ฟืนก่อน
ต้องการเชือก โอเค คราฟได้อันเดียวจบแล้ว
โอ้ ไม้หมด ตักน้ำก่อน กรองน้ำ เครื่องกรองน้ำ
อันนั้นมันคืออะไรไม่รู้ถังสีฟ้าไอ้ทิ้งมัน มันเหมือนที่รองน้ำ
เนี่ยเหรอ ตู้ปลาเนี่ย
ไม่ใช่อีกอันนึงเอกทุบทิ้งไปแล้ว มันเหมือน
นี่ปลาสุกแล้วมากินได้
มันเป็นอะไรที่รองน้ำอะไรไม่รู้เหมือนที่รองน้ำฝน แล้วมีก๊อกด้วย แล้วฝนตกก็ไม่เห็นรองได้ทุบทิ้งไปเลย
กินได้ปลาสุกแล้ว
งำ
อืมเคี้ยวเสียง โอ้ยี่หยิบมาหมดเลยอ่ะ ไม่เป็นไรย่างใหม่
ไปกี่ตัว
นี่ทูน่าสุกแล้ว มาหยิบได้คนละตัว เออไม้หมดเดี๋ยวไปหาไม้ก่อน
อืมโอ้ยเพียบ
อุ้ยตกน้ำ เฮ้ย <laughs> แพมันเล็กไปนะ ลากมา
มันจะทางโน้นมันมีแผนว่าจะสร้างบ้านอีกหลัง
ตรงไหน
ฝั่งโน้นไงฝั่งที่กระดาษเจอ
อ๋อ
สร้างเป็นบ้านอีกหลัง
ลากเข้ามา
และไอเนี่ยเราจะทำยังไงครับมัน
อันไหน
เรือฉลามเลยเนี่ย
อ๋อ ปล่อยไว้ก่อน <laughs> ยังไม่รู้วิธี กองกอง
โยน
โอ้มันได้ไม้ทีละแผ่นทีละแผ่น
อืมคือก็ต้องต้องไปนี่แบบเป็นถังเป็นถังนี้ได้หลายแผ่นไปคราฟนี่คราฟเชือก
วางแก้ว
เอาเชือก
นี่ขาดไม้
แต่งตัวตัวนี้ก่อนอ่าเออ
อันนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำ
ขาดขาดอะไรวะทุบได้ทีเดียวเองขาดเชือก
<laughs> เติมน้ำเข้าไป
มีเชือกหมดเลยตกปลาเลยไม่ได้สาระ
โอ้ไม่มีแก้วอีก
อ๋อมีปลาทอง
นี่ไงแก้ว
ต้องปลาผิดไม่ต้องไม่ต้องสายเบ็ดอีกปลาทองอีกแน่เลยไม่ไม่ใช่ดิปลาอะไรนะ
ตกปลาดีกว่า ไม่เอาไว้นี่ก่อน
อุ้ย
เก็บของ เก็บของ
อุ้ยตัวนี้ดุปลาใส่สายลุงแน่เลยไม่ก็ปลากระเป้าโอ้โหตกยากเลยนะ
ลากเข้ามา
ปลากระเป้าจริงด้วย
ได้ปักเป้าละ
ได้ปลาเป้าด้วย
ตกมั่ง เฮ้ยเฮ้ย ได้ทูน่าอีกละ เก็บ ได้ปลากระพง
<laughs> มีมะนาว เฮ้ยฉลามมา
เฮ้ยฉลามมา ตรงไหน วิ่งวิ่งวิ่ง
เฮ้ย เฮ้ยอยากลองนี่
มันกัดตรงไหนวะ
กำลังว่าอยู่
หรือว่าเอกลงน้ำ
เฮ้ยเอเวอร์ดอก
เฮ้ยมันกัดแล้ว ตรงโน้น เฮ้ยเดี๋ยวเรือพัง ทิมทิม
นี่คืออะไรวะ
ทิม
นี่มันคืออะไรวะเนี่ยเห็นไหมดูดิ
ตะข่ายเอาไว้ทำอะไร
ไม่รู้ ได้มายังใช้ไม่เป็นเลย ใส่ตรงนี้ เอาไว้ทำเลยวะ แล้วแต่
ไม่ต้องคราฟไม้นี่แล้ว เฮ้ยธนูเอาไว้ยิงอะไรธนู
มันคืออะไร A N C H เอกพับจอมันจะหลุดไหม
คราฟไว้นี่สักอัน
พับจอออก มันจะหลุดไหม
ไม่หลุดมั้ง ลองดูดิ
หลุดไหม ไม่หลุด มา
หยิบ
สืบหาข้อมูลแป๊บ
เก็บของ เก็บดิ เฮ้ย มันเก็บของไม่ได้วะ ย่างปลาไปก่อน ได้น้ำแล้วกินน้ำก่อน
คืออะไรวะลืม
กินน้ำก่อน เอ้ากระติกหมด ครับ
โอ้ยเมาเมาเมา
เฮ้ยทำไมมันเก็บไม่ได้นะ
อะไรอ่ะ
ไม้
มันไม่ขึ้นรูปมือต้องให้ขึ้นรูปมือ หยิบของ
หยิบ หยิบไม่ได้
ช้ามาก รวนหมดแล้ว <laughs> ไปหมดแล้วเครื่อง
ลองตกปลาดิ
แต่ปลาลวน
ได้ปลาสีเหลือง
นะ
เฮ้ยปลาอะไรวะเนี่ย
ว่าคือ